น้องวินเนอร์กลับอุบลละติอีหล่า ยังค่ะ วันที่ 8 กลับอุบลค่ะ กลับไปคืออ้ายมาสาไปแม่นค่ะ ไอ้กำ แค่ว่าเวลานี้เฮามีเธออยู่ข้างๆ โลกนี้ซุอย่างก็บ่สำคัญ ในมื้อนี้นาทีนี้ บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั้นคือเบิดหัวใจ เอาที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮักให้มั่นคือที่สุดที่ฮักได้ บ่ฮู้ดอกสิเกิดอิหยังต่อไป มื้อนี้แค่ได้ย่างไปนำอ้ายพอ แล้วแต่ฟ้า บ่หยุดก็ซ่างมัน มื้ออื่นมื้อนั้น
ยังบ่มาบ่ฮอด สิฮักจนกว่าเบิดวาสนาไปต่อ
ชีวิตมีอ้ายมาพ้อ
คือโชคดีหลาย
ที่อ้ายฮัก
บ่แน่สุดท้ายแล้วอาจสิต้องจากกัน ให้ท่าเบิ่งมื้อหน้า ลุ้นว่ารับบ่ บ่เสียใจสิเป็นหรือตายยังได้ฮัก ใจบ่ย้านสิฝากความฝัน
แต่ว่าเวลานี้เฮามีกันอยู่ข้างๆ จ่มยังคะ
ฮะ จ่มให้รถคันนั้น
ในมื้อนี้นาทีนี้ บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั้นคือเบิด
เข้าห้องน้ำเหรอครับพี่บอย
เอาที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิฮักให้มั่น
ดีที่สุด
ที่ฮักได้
บ่ฮู้ดอกสิเกิดอิหยังต่อไป
มื้อนี้แค่ได้ย่างไปนำอ้ายพอ <laughs> พี่ก้องบอกว่า สิมาฮักหยังตอนนี้ เดี๋ยวสิให้สร้อยเพชรว่าซั่น
ตอนมีคือบ่รักษา มาไขว่คว้าหยังยามอ้ายเบิดใจ
อนุปวดเยี่ยว
เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับผม เดี๋ยวให้น้องไปเข้าห้องน้ำก่อน สวัสดี 429 คนนะครับผม ไปเที่ยวไสน้อ โอ้ ขับรถพาน้องมางานครับผม ขับรถพาน้องมางาน โอ้ แสบตาเว้ย ถอดแว่นแล้วก็ได้ สิฮัก เป็นฮอยเลยว่ะ อันนี้เป็นสิวนี่ <laughs> แต่อันนี้เป็นฮอยแว่นครับ ต่อไป มื้อนี้แค่ได้ อ้ายเขตบ่ง่วงติจ้า บ่ บ่ครับ บ่ง่วง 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 มีกาแฟอยู่ครับ กินกาแฟอยู่ แล้วก็มีน้องอยู่ข้างๆ ก็บ่ง่วงแล้ว น้องเขตมาที่ไหนของหาดใหญ่ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนของหาดใหญ่เหมือนกัน ขับรถเองไหม บ่ครับ บ่เมื่อยเลย มีน้องอยู่ข้างๆ อยู่ บ่เมื่อย โอ้ แสบตา เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณครับผม วันนี้จะหล่อ โอ้ บ่ละ ก็คือเก่าล่ะครับ ฟิลเตอร์ซื่อ ฟิลเตอร์มันดีซื่อ ผู้ฮ้ายคือหยังนี่ตั๊ว ขับรถระวังด้วยนะ โอ้ ขอบคุณครับผม ขับมาแต่กรุงเทพฯ เลยติจ้า แม่นครับ แม่น แม่นครับ แต่กรุงเทพฯ เลย เอื้อยปิยฉัตรไปไส น้องไปเข้าห้องน้ำครับ น้องไปเข้าห้องน้ำ น้องไปงานหยัง น้องไปถ่ายหนังครับ น้องไปถ่ายหนัง อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องฮักอ้ายบ่ ฮอดไสแล้วคะ ประจวบมั้งครับ บ่รู้ น่าจะประจวบแหละ เปรียบดังนกยูง อ้ายมันนกเจ้า
คันเว้าจั่งซั้น ก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนา
ขับรถดีๆ เด้อล่ะ โอ้ ขอบคุณครับผม
เว้ามาอยากฟัง สิเฮ็
กะอายคนเนาะ เขตอายุเท่าไหร่ 24 ครับผม 24 24 เบิ่งขนาดใส่ฟิลเตอร์สิวเม็ดใหญ่แฮง เกือบ 1,000 กิโล ระยะทางนะครับ 980 กิโล จากหม่องผมอยู่นะ จากหม่องที่เริ่มต้นมา 980 กิโลครับผม อ้ายเว้าจากใจ หรอ ไม่ได้แก่ครับ ตั้งใจฟังเด้อ ชื่อปิยฉัตรอีหลี
ใจแข็ง
เฮ้ย อ่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน